โอเคนะก็ไม่ต้องสงสัยนะผมอย่างที่ผมพูดไปใน EP ก่อนนะว่านี่คืออาการอัดต่อกันเลยนะครับผมนะก็ลืมบอกไปนะครับผมนะวันที่ผมอัดอยู่นี่นะครับผมนะคือวันเสาร์เนี่ยนะวันเสาร์ที่25โอ้เราอัดวันในนี่คริสต์มาสพอดีเลยนะผมนะก็ผมก็รู้อยู่แล้วแหละนะผม <laughs> เราอัดวันคริสต์มาสพอดีเลยนะครับผมนะก็ขอให้ทุกท่านนะผมมีความสุขกับวันคริสต์มาสนะถึงแม้ว่าประเทศไทยเราจะไม่ได้สรรเสริญวันคริสต์มาสอะไรมากมายนะผมนะนั่นแหละนะผมก็นั่นแหละนั่นนะ มานะผมก็นี้อัดต่อเลยนะผมคาดว่าคลิปนี้เนี่ยผมนะคุณน่าจะได้เห็น เสาร์หน้านะครับนะ ซึ่ง เราจะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไหมนะขอตอบว่าไม่เนี่ยผม <laughs> ขอตอบว่าไม่เนี่ยนะนั่นแหละเนี่ยผม โอเคนะมาเราได้อาหารมาเพียงพอแล้วนะผมนะ นี่เนี่ยผม45อันนะครับน่าถือว่าแจ่มไปเลยนะผมสำหรับฟางจำนวนที่เราได้มานะ เรากินให้เต็มนะผมเลือดมันจะได้รีนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้นี่เราสามารถเอามันฝรั่งเน่าไปฟีดให้ไอ้พวกนี้ได้ไหมวะเนี่ยไม่ได้เนาะโอเค <laughs> ไม่ได้เนาะโอเคนะ โอ้โหนี่พี่แกเขาตั้งอย่างนี้เลยเหรอครับมีการทำเตียงเผื่อผมไปด้วยนะผมแต่ขออภัยนะที่ผมไปปลุกวิลเลเจอร์ให้ มันตื่นนะ เอ้ย เอาว่าเอ้ยคุณตอรี่บอยนะเขาใช้สูตรนี้เนี่ยผมนะถ้าเกิดผมเข้าไปตีด้วยเป็นไรป่ะไม่รู้นะ จริงไอรอนโกเลมมันก็เรียกออกมาได้เรื่อยๆแหละนะผมนะ ก็ถือว่าเหล็กฟรีนะผมปล่อยให้เขาตีไปนะผมขี้เกียจนะ มาดูกันว่าจะตายเมื่อไหร่ตายแล้วนะผมนะ drop poppy นะผมนะกับเหล็กนะผมนะ ก็โอเคเราไปลงเหมืองกันดีกว่าเนี่ยผม นะ ผมไม่รู้อะว่ากับคุณผู้ชมจะได้เห็นคลิปนี้ตอนไหนนะ อ๋อผม สตอรี่บอร์ดเขาทำ creeper ระเบิดเลยนะแล้วระเบิดเสร็จปุ๊บมีเป็นทางอย่างนี้ลงไปเลยว่ะเฮ้ยโอเคแล้วมี coal ตรงนี้ขุดเลยนะมาขุดถ่านเลย เสียงโคตรหลอนนะผม เสียงโคตรหลอนเลยนะ โอเคเอาทอดมาก่อนนะผมอ่าฮะวางซะ โอเคนะผมมา เหล็ก1 EA นะ เฮ้ยนี่นะแม่ที่ผมบอกนะผมมันคือ 1.18 นะฉะนั้น ถ้ำแม่งแบบเปลี่ยนไปเยอะมากนะผมนะแต่จังหวะนี้นี่คือผมใช้เหล็กสไตล์บ้านๆนะผมนั่นก็คือขุดอย่างเงี้ยนั่นแหละนะผมนะหวังว่าเขาจะไม่พยายามมาล่าผมนะสำหรับคุณซอรี่บอยเนี่ยผมอ่ะ โอเคนะก็โอ้ยมันเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยนะ โอ้ สตอรี่บอยครับคุณไม่น่าเลยผมจะตกใจหมดเลยครับนะแปะไปใหม่ได้ไหมครับโอเคเขาไปแปะตรงนั้นแทนนะไม่เป็นไรนะผม copper ไม่ต้องขุดหรอกนะ <laughs> ทองแดงไม่มีประโยชน์นะให้พูดตามตรงนะผมเกมนี้ทองแดงมันโคตร garbage นะโคตรขยะนะผม ทองแดงไม่มีประโยชน์อย่างเดียวคือทำไอ้นี่นะกล้องซูมกล้องส่องทางไกลนะผมนะ ที่เหลือไม่มีประโยชน์แล้วนะผมนะ <laughs> สำหรับทองแดงเกมนี้เนี่ยผมนะแล้วก็สายล่อฟ้าที่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะครับผมนะก็แค่ทำให้มันฟ้ามีโอกาสฟ้าผ่าตรงสายล่อฟ้ามากขึ้นเนี่ยผมนะ เนี่ยผมจริงๆก็มีประโยชน์สูงสุดแค่กล้องส่องทางไกลอันเดียวนะเดิมนะ ผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยผมนะทางMinecraft ก็จะเพิ่มประโยชน์ให้กับแร่ทองแดงมากขึ้นนะเพราะตอนนี้เนี่ยแร่ทองแดงนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับขยะเนี่ยผมให้พูดตามตรงนะ <laughs> จริงนะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะผมชุดเกราะก็ทำไม่ได้นะ ก็ถ้าเกิดมีเสียงอะไรเข้านะผมนะไม่ต้องแปลกใจนะผมนะบ้านผมก็ทำเจาะขุดเจาะอยู่เช่นเคยเนี่ยนะก็ผมคิดว่า เราจะไม่ทำการดองคลิปเนี่ยผมนะแต่ว่ามีข่าวดีเนี่ยผมนะที่ผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนั่นนะก็คือเราจะลงคลิปพิเศษเรื่อยๆเลยนะครับผมนะเพื่อไม่ให้มันเป็นแบบการ รอนานเกินไปนะรอนานเกินไปคืออะไรเนี่ยผมแบบผมอัดเสาร์นี้นะแต่กว่าคุณจะได้เห็นคลิปนี้ก็คือในอีก7วันข้างหน้าอย่างเงี้ยถ้าตามตารางนะมันก็จะดูแย่ไปหน่อยเนี่ยผมนะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปพิเศษให้แล้วกันนะก็เดี๋ยวคงจะลง คลิป Minecraft EP 1เนี่ยผมนะวัน อังคารเนี่ยผมนะแล้วลง เอ้ยหรือวันจันทร์ดีวะลงวันจันทร์แล้วกันนะครับนะแล้วก็ Minecraft EP 2 ก็ลงวันพุธนะครับผมนะจะได้ไม่เว้นช่วงนานเกินไปแล้วกันนั่นนะแล้วก็นะพี่เขียวของเรานะผมนะเราจะมีอะไรฆ่ามันได้บ้างมีขวานนะมาดูกันว่าเราจะฆ่ามันได้หรือเปล่าเนี่ยผม เฮ้ยล่วงอย่า ระเบิดตู้มาดีเนี่ยนะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันได้หรือเปล่าเนี่ยผมจริงๆผมฆ่าแบบไม่ระเบิดพอได้นะนะผมนะแต่ว่ามันเป็นทางแบบนี้ผมก็ไม่ได้ถนัด Minecraft ขนาดนั้นนะผมนะก็โอเคนะผมเราไม้หมดนะไม้หมดทำไงเนี่ยผมนะขึ้นดิครับรออะไรอ่ะ มาครับเนี่ยนะผมให้ผมพูดตามตรงคือมันเป็นเกมที่ คือเราสามารถกำหนดได้นะว่า EP นี้เราทำอะไรนะผมนะฉะนั้นไอ คิดชื่อคลิปไม่ออกครับเนี่ยไม่น่าได้ออกเนี่ยผมนะ <laughs> ไม่ได้ออกมาเนี่ยนะนั่นแหละเนี่ยผม เพราะมันผมก็สามารถไอ้นี่ได้ตามใจผมไงนะ ผมอยากทำฟาร์มก็ทำฟาร์มแล้วก็ตั้งชื่อคลิปว่าทำฟาร์มได้เลยเนี่ยผมนะ โอเคเนี่ยผมมา แล้วอ่านมากี่นาทีแล้วเอ่ยเนี่ยนะไม่มั่นใจเนี่ยผมนะ6 นาทีแล้วเนี่ยผมนะก็รอมันมืดเนี่ยผมนะเดี๋ยวก็ปิดคลิปเช่นเคยเนี่ยผมนะ ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยผมนะผมน่าจะได้อัด3เนี่ยผมนะ3ตอนเนี่ยผม3 EP นะเดี๋ยวพักเนี่ยผม แค่นั้นนะดูเหมือนว่าคุณสตอรี่บอยโดมาหมดแล้วนะผมนี่ปกติก็ทำกันอย่างงี้นะ <laughs> ขูดแม่งอย่างนั้นมาเลยนะผมนะก็ปิดประตูให้ด้วยนะผมสมมุติ NPC เข้าไปแล้ว ดูมันก็ปิดประตูเองได้นี่หว่าลืมเนี่ยนะ อันนี้มีของไหมช่างมันเนี่ยผมนะขุดโดให้หมดเลยนะผมเพราะสุดท้าย NPC แม่งก็ไม่ได้ใช้กล่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับนะแล้ว ผมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะ <laughs> ทำไมสีไม้บ้านตรงนั้นมันถึงแปลกๆนี่ไม่รู้เลยนะผม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะอันนี้มี emerald เนี่ยผมนะ13อัน อะไรวะนั่นน่ะ emerald 13อันเลยเยอะจัดเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้คือผมไม่ได้โกงนะ คือคุณสตอรี่บอยอาจจะแอบเอามาใส่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เนี่ยผมนะแต่ว่าไม่น่าใช่เนี่ยผมนะ13มาเลยเหรอแสดงว่าเขาปรับใช่ไหมนะปกติเป็นไปไม่ได้นะที่มันจะ drop 13อันเนี่ยเฮ้ยสุดยอดนะผมนะ นี่นะผมนะเราก็สามารถเอา emerald มาแลกขนมปังได้นะถามว่าเราทำไหมก็ไม่ทำเนี่ยผม เด้ โอเคนะเราจะมาทำอะไรนะที่เราขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราจะมาตัดต้นไม้ใช่ไหมถ้างั้นเราก็ตัดต้นนี้เลยละกันนะ ผมไม่ค่อยชอบไม้ต้นที่มันสูงๆแบบเนี้ยเนี่ยผมนะมันตัดยากนะผมนะแต่ทางกลับกันมันก็ให้ไม้ได้เยอะเหมือนกันนะ แต่ต้นสูงๆแบบนี้ดีอย่างหนึ่งนะคือถ้าเกิดเจาะขึ้นไปวางบันไดก็คือทำเป็นบ้านต้นไม้ได้เนี่ยผมนะเพราะว่า ก็มันใหญ่ไงนะผมนะฉะนั้นมันก็สามารถทำเป็นบ้านต้นไม้ได้นะ ในหน้าคำอธิบาย ช่างมันเนี่ยผม <laughs> ในหน้าคำอธิบายเกม Minecraft เนี่ยมันก็มีบอกอยู่นะผมนะว่าเวลาตัดต้นไม้เนี่ยอย่าทำให้ต้นไม้มันลอยเนี่ยนะซึ่ง เราก็ทำให้มันลอยเนี่ยนะเพราะผมขี้เกียจต่อบล็อกแล้วขึ้นไปเนี่ยนะ โคตรแย่เนี่ยผมโอเคมาเก็บสิวะทำไมมันเก็บไม่ได้ เนี่ยนะไปกันเถอะเนี่ยนะเดี๋ยวเรากินขนมปังนี่ไงขนมปังเนี่ยนะ เฮ้ยมันจะมืดแล้วนะครับผมนะวันนี้อย่าเพิ่งล่า monster แล้วกันนะล่า monster เป็น content คลิปหน้านอนะครับผม เดี๋ยวบอกแล้วมาครับไม่มีหรอกนะผมคิดชื่อคลิปไม่ออกนะ นั่นแหละนะผม แล้ว NPC What the ฮะ นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมรอคุณสตอรี่บอยกลับมานะง่ายๆนะผม เดี๋ยวรอเขากลับมาเขาก็จะเห็นเองนะว่ามันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้ว เอ้ยแล้วกดนอนได้ด้วย เรายังไม่นอนเนี่ยนะเราได้มาแล้วอ่ะแล้วคุณสตอรี่บอกก็ยังไม่มาไงนะมาฉะนั้นเราก็ยังไม่นอนแล้วกันนะผมโอเคไม่บั๊กแล้วนะผมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะนั่นน่ะทำไม NPC มันเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> นั่นนะ ก็โอเคนะผมโอ้ได้ไม้ถ้าเกิดครับครบนี่84อันนี้อยู่ได้สักพักเลยเนี่ยนะ เนี่ยผม วางโต๊ะไม่ดิทอดไม่ต้องคราฟอย่างนั้นก็ได้นะคราฟสติ๊กขึ้นมาแล้วก็เน่ ทอดบานเลยเนี่ยผมนะเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่าเนี่ยผมนะแต่ว่าดูเหมือนว่า EP นี้เนี่ยอาจจะยาวหน่อยแล้วกันเนี่ยนะ ก็โอเคนะผมเหมือนว่า EP นี้นี่ไม่ต้องนอนแล้วกันนะว่าแม่มดแม่มดแม่มดมันเกิดต่อหน้าต่อตาผมเลยตกใจหมดลืมไปว่าซอมบี้อยู่ข้างๆนะผมหน้าคราบดาบมาว่ะ ไอ้ขวานอย่างเงี้ยมันตีไม่ได้แรงมากนะ โอ้ยโอ้ยอันตรายอันตราย ไม่นะซอมบี้มันไปออนอยู่หน้าหมู่บ้าน NPC แล้วนั่นน่ะ ต้องฆ่ามันนะ มีอีกตัวมาจากด้านหลังนะผมคาดว่านะ นั่นนะจริงด้วยนะผม drop มันฝรั่งด้วยนะเอาจริงนี่โอกาส drop ค่อนข้างได้ยากนะแต่ว่านั่นแหละนะผม มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ <laughs> โอเคนะ แล้วจะว่าไปเหมืองตรงนั้นที่ผมลงไปนี่มันอยู่ไหนกันวะนั่นน่ะ เอ้ย แมงมุมต่อมาแมงมุมต่อมาโคตรบูนะแต่ EP นี้จะลงเหมืองนะผมไม่ได้ลงแล้วนะ มันจะกลายเป็นมา ตบไก่พวกนี้แทนนะผมว่านี่ไง เจอแล้วเนี่ยนะก็อัดมากี่นาทีแล้ววะเนี่ยผม10 นาทีโอเคนะมาอัดต่ออีกนิดนึงแล้วกัน คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราลงเหมืองเสร็จเนี่ยผมนะก็นั่นแหละเนี่ยผม ก็เดี๋ยวระหว่างเราลงเหมืองเรา fast forward กันนะครับผมนะ โกยดิครับรออะไรเกิดอะไรขึ้นกับนั่นน่ะ <laughs> คุณสตาร์ลี่บอยคุณจะ teleport แบบนี้ไม่ได้นะครับผมนะผมเกือบตายโอ้โห มาก็ ไม่ต้องลงกันแล้วนะครับผมนะ <laughs> teleport ได้สุดยอดจังหวะนี้ถูกมากนะครับผม เสียงแมวที่ไหนมันร้องวะ เหลือต่อซอมบี้แม่งก็ชอบไปออหน้าบ้าน NPC เนี่ยนะ หน้าเรียบร้อยโดนซอมบี้ตีเนี่ยนะผมไม่อยากตีโดนวิลเลจเจอร์เลยโอเคเนี่ยนะโอ้ ไปตื่นนอนนั่นนะ โอเคเนี่ยครับผม ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจบคลิปกันเลยได้ อย่าไม่รู้ NPC ไม่ NPC ตาย โอเคยังดีที่เราไอ้นี่เนี่ยนะเรา set spawn ไว้แล้วเนี่ยผมชิบหายของอะไรหายปะวะไอ้ creeper มันมาด้านหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยนะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเนี่ยนะ โอ้ยอยู่ดีๆก็มาบึ้มนะตกใจหมดนะผม มีของอะไรหายบ้างแบบว่าเนี้ย มาดูนะเดี๋ยวเราก็เก็บให้หมดแล้วน่าจะรู้เองแหละ เราใส่พวกชุดไว้นี่ไว้ดีกว่านะเนี่ยผม เห็นเนาะมันติด protection 2 อันเลยนะนะผม enchant protection นี่คือ enchant ที่จะทำให้เวลามีอะไรตีเราเนี่ยมันจะเบาขึ้นนะเนี่ยผมเบาลงสิ เบาขึ้นที่ไหน นั่นไง creeper แม่งเต็มไปหมดเลยผมว่าผมควรทำธนูอ่ะ <laughs> ทำธนูอ่ะเนี่ยนะก็โอเคเนี่ยผมนะเดี๋ยวนี่อ่านมากี่นาทีแล้วเช็คเวลาอ่านเรื่อยๆนะ ก็ fast forward แล้วกันนะผมนะเดี๋ยว fast forward เสร็จกลับมาปุ๊บแล้วก็จบคลิปนะผมนัดประมาณนั้นละกันนะผมจะไปลงเหมืองนะก็โอเคนะทำการ fast forward กันเลยนั่นเหมืองอะไรวะนั่นน่ะไปลงนั่นดีปะวะ จะ fast forward แล้วไม่ได้ fast forward แล้วเนี่ยมันอะไรวะนั่นน่ะ อย่างที่บอกนะหนึ่ง อย่าเพิ่งลงนะ <laughs> อย่าเพิ่งลงนะพูดได้คำเดียวนะอย่าเพิ่งลงนะผม <laughs> อย่าเพิ่งลง นะครับนะ ก็เสียงเขาก็เดียแหบแล้วนะเนี่ยผม ไปลงอันนี้ดีกว่าไปลงอันกากๆที่เราจะลงกันปกติดีกว่านะไอ้เมื่อกี้นี่มันบ้าบิ่นเกินไปนะผมไม่ไหวหรอกนะ ที่ตรงนี้คุณตอรี่บอลสำรวจไปแล้วอ่ะ ช่างมันนะ นึกว่าที่ขุดหายเนี่ยผมเราลองลงไปดิ เป็นยังไง จะเป็นยังไงนะข้างล่างเนี่ย ผมว่าลงไปนี่ใหญ่ แน่นอนเนี่ยนะ นี่ไงถ้ำเมื่อกี้กับตรงนี้แม่งต้องเชื่อมต่อกันแน่นอนเลยว่ะ ถ้ามาสภาพอย่างนี้ยังไงก็เชื่อมต่อกันนะ ทอสอยู่นี่เนี่ยผม ก็แปะลงไปสิ นี่เราอยู่วายลบแล้วเหรอวะเนี่ยโอเคเนี่ยผม ว้าว กลับถูกไหมไม่รู้นะ อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำไง skeleton เดี๋ยวโกยก่อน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 โกยมันมากันเพียบเลยมันมากันเพียบเลย เอามันยิงกันเองเนี่ยนะปล่อยมันยิงกันเองไปนะผมรีบ fast forward ดีกว่านะก็โอเคนะมา fast forward กันเลยก็โอเคเนี่ยนะ ผม คิดไปคิดมาเนี่ยผมมันไม่ต้อง fast forward ก็ได้นี่หว่ามันตัดไปเลยได้นะฉะนั้นที่ผมอัดมานั่งขุดเหมืองประมาณ15 นาทีนั่นน่ะเนี่ยนะก็เดี๋ยวเราโละทิ้งไปเลยแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวอันนี้คือเราตัดกลับมาเลยแล้วกันนะผมนะ ก็ ไม่ตายนะผมไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็โอเคนะมาสรุปของที่เราได้กันนะครับผมนะเหล็กเราไม่ได้เพิ่มเลยนะครับผมนะลงไปในนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยผมนะมาฆ่าสลามอย่างเดียวนะครับผมนะจากลงเหมืองกลายเป็น ไปทำฟาร์มสลามเนี่ยผม ไม่เชิงทำฟาร์มเนี่ยนะคือพื้นที่มันกว้างแล้วมันลึกเนี่ยผมนะมันก็เลยเกิดขึ้นเองเนี่ยผมนะในส่วนของสลามนั่นเองเนี่ยผมมันครบเงื่อนไขไงเนี่ยนะมันก็เลยนั่นแหละเนี่ยผมสลามก็เลยเกิดขึ้นมานะ ก็นั่นแหละนะผมนะก็โอเคผมไม่มีอะไรจะพูดละนะก็เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันนะผมนะคงไม่ได้อัด3คลิปแล้วผมเหนื่อยมากแล้วเนี่ยผมนะก็โอเคนะ ส่วนนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเนี่ยผมนะอาจจะไม่ได้ดองคลิปเหมือนกับตอนนั้นแล้วนะผมนะ ส่วนซีรีส์มาครับจะมาบ่อยๆไหมอันนี้ไม่รู้เนี่ยผมนะแล้วแต่คุณ Story Boy แล้วก็แล้วแต่เวลาของผมเนี่ยผมนะว่ามันจะตรงกันหรือเปล่าเนาะ ก็โอเคนะใครชอบเกมนี้เนี่ยผมอย่าเลยมันจะมาเลยนั่งหนาว ไม่นะคุณ Story Boy เขาโดนไฟคลอกตายนะมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมนะ <laughs> เรียบร้อยเนี่ยผมนะ น่าเศร้าเนี่ยผม ก็โอเคนะมาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะผมส่วนนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ